ชุดยกเครื่องใน zd สามสิบ นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาของเขาสักทีนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทักเข้ามา มาบอกว่าพี่ช่วยทำ ให้ดูหน่อยว่าชุดยกเครื่องของ zd สามสิบ นั้นมีแบบไหนยังไงกันบ้างเนาะพอดีมันถึงเวลาแล้วก็ผัดมาหลายๆรอบแล้วนะครับ วันนี้ถึงคิวนะครับของอชุดอะไหล่เครื่องของ zd สามสิบ ว่ามันมีแบบไหนยังไงกันบ้างเนาะเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ที่ใคร ยังไม่รู้ว่าไอ้ตัว zd สามสิบ เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเผื่อว่าอยากจะไปสั่งที่ไหนก็แล้วแต่เนาะก็จะได้ดูแนวทางแบบนี้ไปเนาะก็ ก็เอามาทำเพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ หรือ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากจะรู้นะว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูเลยว่าไอชุดอะไหล่เครื่องของ zd สามสิบ เนี่ยมันมีข้อแตกต่างและเราสมควรจะดูแบบไหนนะครับ เวลาไปดูของนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูเลยว่า อะไรที่ผมบอกนั้นมันเป็นยังไงนะครับ zd สามสิบ เดี๋ยวไปดูเลยครับผม นี่ก็คือชุดยกเครื่องของ zd สามสิบ แบบที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนแรกนะครับ ก็คือโดยหลักๆแล้วพื้นฐานครับ ถ้าเราจะฟิตเครื่องมันก็จะมีนะครับ พวก อ่าอันนี้เขาเรียกว่าชาร์ปกันรุนนะครับ ก็มีกันรุนนะครับ อันนี้คือชาร์ปก้านชาร์ปก้านก็คืออย่างนี้ C C ทับ R นะครับ คือชาร์ปก้าน แล้วก็ main ก็คือชาร์ปอกนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มี อ่าแหวน มีลูกสูบนะครับ แล้วก็มีประเก็นชุดใหญ่เนาะ ก็คือหลักๆพื้นๆนะครับ ก็อยู่ประประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ไอตัว zd สามสิบ เนี่ย มันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่สองแบบนะครับ เรามาเฉลยเลยนะครับ ก็คือ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นรุ่น zd สามสิบ ที่เป็นรุ่นแหวนบางนะครับ แล้วรุ่นที่สองก็คือเป็น zd สามสิบ ที่เป็นรุ่นแหวนหนานะครับ และวิธีและวิธีการดูดูยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกันเลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวนี้ก่อนเนาะ ถ้าดูผิวเผินภายนอกเหมือนเดิมเลยนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ก็คล้ายคลึงกันเลยนะครับ อ่า ขนาดอะไรเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ แต่ทีนี้ ให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าร่องแหวนนะนะครับ ถ้าเกิดเป็นร่องแหวนบางเนี่ยนะครับ คือมันมองจากสายตาเปล่าเนี่ย มันก็อาจจะมองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันมาเทียบกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าเป็นรุ่นแหวนบางเนี่ย มันก็เนี่ยเห็นไหมมองปุ๊บคือร่องมันก็จะเล็กเนาะ ถ้าเป็นรุ่นแหวนหนา มันก็จะมอง ร่องตรงนี้มันก็จะใหญ่นะครับ เห็นไหมนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าแหวนหนาหรือแหวนบางอะไรอย่างงี้เนาะก็ถ้ามีเวอร์เนียอะไรก็เอาเวอร์เนียจับมาให้ผมดูปุ๊บเราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้เป็นรุ่นแหวนบางนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแหวนหนานะนะครับ มันก็จะได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ เห็นไหมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็มาเฉลยเลยว่าไอ้รุ่น zd สามสิบ เนี่ย มันจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองแบบนะนะครับ ก็คือเป็นรุ่น แหวนหนาและแหวนบางนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งเลยว่านะครับ นอกจากรหัสเครื่องแล้วนะครับ ไอ้ตัวอย่างเนี่ยก็คือมีความสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครรื้อหรือใครถอดมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็อาจจะส่งรูปมาให้ดูปุ๊บเราก็จะมองออกเลยแล้วครับ แล้วก็เวลาถามไปปุ๊บว่าเอ้ยพี่ช่วยวัดแบบนี้แบบนี้ให้หน่อยนะครับ พอ วัดออกมาปุ๊บเราก็รู้ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันอะไรแบบนี้เนาะนะครับสำหรับ วันนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจนะครับสำหรับอะไหล่เครื่อง zd สามสิบ ว่ามันมีแบบไหนกันบ้างเนาะก็ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับอะไหล่เครื่อง zd สามสิบ ก็ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากรู้อะไรตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับผมก็จะหาคำตอบให้ได้นะครับอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าอาจจะตอบให้ได้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับอะไหล่ zd สามสิบ ครับผม ก็ อะไหล่เครื่องนะครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นแบบที่ผมบอกไปเนาะก็แค่เรารู้แค่นี้เราก็สามารถจะเลือกอะไหล่ได้เองแบบถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดเป็นกำลังใจนะครับกดฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับจะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไหล่แบบนี้ทุกๆวันนะครับเพื่อนๆจะได้มีความรู้แบบนี้ทุกๆวันนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ